สบายดีเด้อเราสบายดีบส่สุขูสุขคนสบายดีตอนสวยพี่น้องเมื่อนนี้เขาเข้ามาบ้านนะเขายุมายุหันเอ้ยแดดหลังจากที่เป็นไข่เป็นเป็นไขเ่เดียวเจ็บคอก็เดียวต่อมากกำลังเป็นวัดตอนนี้นะอุกอ่างพี่น้องเบิดแนวหนึ่งแล้วกันนวสองขามาบ้านเมื่อนนี้เขาสีมาจัดเครื่องไปบ้านนวาเ้านะเขาสีมาสื่อขนมแล้วก็เป็นน้ำเนะาะฟาดคือดดแดด มาหลดเลยมัมแดดีน้องแดดพี่น้องมันถึงแดดโดนบ่ได้แล้วมันเหียนเป็นไข่อีกพแบบไข่ไข่มันมีเสือในตัวเขาเนาะเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจเอื้อยดาลาวันหลายๆเด้อเนาะเอื้อยเพิ่นเป็นคนเล่านี่แหละเพิ่นไปยูเมกาเมื่อนี้เพิ่นได้ส่งเงินมานส่งเงินมาแต้เมื่อก่อนผูแหละลอยเลี้ยนเนาะลอยดอนเพิ่นห้มาซื้อขนมกับน้ำหั่นซอสแดงเนาะขั้นหนึ่ง นำกับขนมน้าพันหนึ่งแล้วก็มีคัพเค้กห้าร้อยบาทเนาะก็คืออุดหนุนหันเสาแสงไป1 5 0 0บาทแล้วก็มีสื่อบักโม่ไห่เจสีแล้วก็เจตุยตุยสองรอยบาทเนาะแล้วก็มีสื่อเค้กไห่เออสื่อไข่พี่น้องออขออภัยมีไข่ของเจสีเจตุยตุยแล้วก็เบ้าเอื้อเนาะสามถาดแต่ว่าไข่กับบักโมนี่คือติดไปก่อนพี่น้องประทาน ไข่นะไข่บบทันจ้าส่วนนี้นะไข่มันไข่หน่อยเนาะเก็บมือหนึ่งเนาะบบได้หัวแตะหนึ่งบัดนี้บักโม่เนาะโอ้ยไอเบียเลย <c oughs> มีแต่ไข่นี่จะบ่เอาบออ่บ่เอาดอกเออมีแต่คนหา่นางอานะบักโม่อนะเมื่อวานในข้าเจ้าปิดแล้วเนาะมัน ตัวซุกนําไปคล้ายเบิร์ก็คือในขณะนี้ยังซุกโบราณอยู่กันตั้งเฮิมเพิ่มก็เลยขอติดไว้ก่อนก็เลยแต่เอ้อบอกเอื่อยเพื่อนเลยแล้วเนาะเพื่อนก็เลยแบบมือใดก็ได้มือที่มันซุกแลละกับมือที่ไข่พร้อมเดี๋ยวสิไปส่งให้น้หลังแต่ว่าหอบนี่ก็มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มจังใดก็ขอบใจเอื่อยไร้เด้อไร้เด้อปีใหม่นี่ขอให้เอื่อยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในซีวิตเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันควเยืนสุกกายสบายใจเด้อเอื้อยนะขอบใจไร้ พี่น้องซ้อนสิพาเบอร์อันนี้ครับเค้กจ้าหาร้อยบาทพี่น้องเนาะเอื้อยเพิ่นสั่งหาสิบสิน500บาทนั่นเองเนาะขอบใจเอื้อยเพิ่นหล,ลายเด้อ,นเ,ดอนเนาะเอื้อยในอุดหนุนตลอดเลยเนาะเอ,อื้อดยออาดาราวันเพิ่นเป็นคนล่านี่นแหละพี่น้องแต่ว่าเราไปอยู่เมกาเนาะ ื่อนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพอุดหนุนเนาะเป็นคัพเค้กแล้วก็มีเครื่องดื่มเดี๋ลฮอกยังสิบไปจัดเครื่องดื่มเนาะว่าสิได้ยังแน่ไปเนาะเพราะว่าเครื่องดื่มเขาก็มีหลายแห่งพี่น้องมีโซจูแล้วก็มีเบียเนาะอืมหลายอย่างสองอย่างเอาอันอื่นที่มันโบเมนอันนั้นก็มีที่ซาจงซาจินนะคักอาจสิบบเอาไปเนาะ นี่ขับเค้กห้าร้อยบาทนะจ๊ะหนาแบบลายหนาแห้งเนาะพี่น้องอันนี้ชิ้นละสิบบาทหนึ่งเด้ดยอหนาบีบีก็บมีบ <laughs> ว่าไปนางกำลังเก็บใส่กล่องอยู่ยว้วจังอันนั้นเนาะคนที่เอาไปส่งมาเนี่ยก็คือสาวันเอเนี่แหละยังบ่หูวา่สิไปกับไผวาา่าสิไปกับน้องเมย์เข้าสิือลงไปไห้บ่วหลรดจักนี่นะ เราบอกตอนนี้บอกฉันยังท่านได้เห็นเราสามก่อนมานี้นะเดี๋ยวต้องโทรหาข้าเจ้าก่อนเจ้าเข้าไปป่าเาจะวะในกอาเจ้าไปนวเเออพอดแล้วเาขนดรบสวรรค์สวันว่าเพันเราบสวรรค์ทองบจเจ้า เ,เอาบเบิร์ดเลยใช้ส่เลยมือนี้เป็นมือบุญบันนว่านะจะบุญบันเจดุยตุย,ตยน้องโอ้ีิฝุ่นนี่เขาก็จะนั่งผ่าจะมาเปิดไว้อะไรอยู่ในนี้โอ้เร็วเร็วหลวสง่ยัง อู้สีฝุ่นเม้นด้เมื่อนี๋ยวโบมีแดงหน่อยมาจ้าคนพี่น้องเลยว่าสีใสสีหากับโบเห็นจักไปทางใดเบืดเต็มแล้วเศร้าแต่เจ็บข้อผัดเป็นวัด หาใจก็บผู้ใดหายใจทางปากเลยก็มาอีกกลองนึ่งขาบเคกนะจ๊จะพี่น้องผู้ใดสนใจอยากสั่งกะสามารถสั่งจองขมาได้เด้อนะบ่ววาสผพนันแม่ข่าเองหรือว่าพันสวรรค์เองหรือว่าผ่านผู้ใดก็แลดาแต่ที่สนิทหรือว่าหูจักเนาะไทยแบบว่าอยากซื้ออยากกินอยากอุดนุนอยากเค็ดบุญอยากยังก็ไดเนาะเราเฮ็ดเบิร์ดขาระหว่างเนาะพี่น้องอือแมน่นมันขึ้นอยู่กับ โอกาสและเวลา <laughs> ว้าไปปะปิดเก็บขนมก่อนเดี๋ยวเขาสีฝากข้าเค้กหนี่งไปกับมเมนตรงมือเนาะเพราะว่าสะวันสีขี่รถจักรลงแล้วมันโบมีคนถือไห้ถือแต่มันแบบสมูทเออ <c oughs> อันนี้สองกล่องมันคือเต็มแล้วบัดน,นี้อันอื่นอีกผัดเอาไปยากเนาะ <c oughs> นี่ไปปไปหาถุงมาเก็บขนม <c oughs> เอากล้วยนำํำ กล้วยแบบปดพว่วงหมดนะเนาะเอาไปพ่วงหนึ่งกับพ่อแล้วเอาไปขายยุหันพ่วงหนึ่งเพราะว่าใจตุยๆนะโบแมนยังพี่น้องเที่ยวไปนี่คือเพิ่อนมาก,กินกล้วยทอดแหงนะ้งเนาะตอนเอาลงไปหิ่หอบ,บังหันนะโบแมนแจะสีสื่อลงไปเลยอีเมยผัดทอดใส่ใ,ใบเตยเพิน่นว่าคอยนะมกักมักสาววันทอดกล้วยเจ้านะเพิ่นเเราอย่างสี่แหละใบเตยก็กินจนบ่ได้ย่างเพิ่นว่า เ,เพินเ่นแซ่บเพิ่นว่าเฮ้ยมันแซ่บมันหอมพเอมพ,พเจ่งใบเตยเอาไปทอดมันกรอบมแซ่บว่ะสิเอาอันนี้นึ่งบ่แมนเอาอนนาตัดจุดไปรุนหนหน่นในเนอขนมอ่ะน,นะคืบอบ่ได้เอามาบ่า เอาใส่ถุงไว้บ้นพังเชยขนมอันนั้นตัวฉันมากินนั้นอ,อันนี้ปลาเส้นพี่น้องบัตรอีกอย่างเกออา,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 าะมันเชื่อกยังนะอันนึงแต่มันก็เป็นของทาโลกอันนี้เป็นของจัมโบมันเป็นของจัมโบนั่นแหละพวกจัมโบทาโลกอันนี้ห่อละสามสิบบาทเอาไปสามห่อรวยสาบอกบุ๋มเนเก่าสิบเก้าสิบแล้วก็เอาในตะเวนอีกฮะ สีสับกต่เอาสีนำ้ำเอาสีเขียวนำ้ำอันนี้เป็นของแก้มจ้าทอดไรละวันะจกักรอยแล้วแล้วก็เอาขนมอันนี้ขนมมันตัวฉันมาก,กินได้บ่อยมาบอก เอาเบอร์สามนี่เด้ <4. S 1> เอเอาไปสี่ขเดี๋ยวสี่เอาเตะหอยใหญ่หอยยังก็อึ่งนี่ตาทงเมเามือนีกับเบิร์หัดเลยเลยเนี่หอหน่อยยุคนะขาใส่ทงห้ใหญ่เน,นี่ยเ,เ,เป็นยังยิงทงสีสีสมสีแดงบบมีบอเอาทงอย่างฮะเดอืมนั่นแหละ เออลูกหลานเขามีลูกหลานอยู่เอาปีโป้ไปนำโบะแม่นเอาปีโป้ทงเดี๋ยวส่วนส,สเอาอันนี้ลงไปให้เด็กหน่อยนำ้ำเพราะว่าลูกหลานเราหลายเด้อพี่น้องมีเด็กหน่อยหลายอยู่เขาสิบลอเลี้ยงแต่ผู้เฒ่าดอก เอาไปกันเหลี่ยงบตษทุคคนโอน้คือมาไวเพะถ้า,ากระไดท่าไ้นะอ,อยู่ในมีขนมพวกนี้แบบ่ผมเจ้ายัางไม่ <c oughs> มีระดับมีบ่นี่เอาเอาดูเอาขนมพวกนี้ดูแแบบอแพ็กและ เออไปปิดมาเจนะมาแล้วหมูนะยังไม่ได้อะไรเจ้าสิให้เอาเอาเอาแต่เคกลงก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาเนื้อสิถือไปเองเจ้ามงกลัวยังเผื่อสีหลอดขีโหลดเขิบอีกอย่งสีลงไปพีพีเอื้อยขนมเก็บแล้วแล้วเราเอาก็สิมาเบิ่งตะเกียเครื่องดื่มเนาะสิได้อะไรเนี่ยเปิด โอ้แดดกับสองก็ต้องเข้าใจแน่เลยไอทำใจไว้เร็วล่ะเห็ดเค่กสมืเอสุเวียนบดมีเค่กข่าตู่เลยอันนี้วันนี้ก็เห็ดเมื่อวานนะทุกคนเออเบิร์ดสูเมอเอาตุนันจะได้กินเองจ้ะนี่โซจูเอาโซจูอันนี้โซจูนะจะเป็นเหล้าขาวเกาหลีใครดีเขาห้าคนเอารถยังก็ได้เอาเก็บมารวมกันอันนี้ขวดละห้าสิบบาทนะจ๊ะ สองขวดก็ร้อยเอาสี่ขวดดีกว่านี่บอนี่บอเรือ่องที่อ้างเงินอ้างงินกระดกเอาเอาไปไลก่กะยันมานั่นมันเมาเลยพี่น้องเห็น์วัน<ช>ยังสี่ก็นเนาะผู้ใด,ดที่เคยกินโซจูนี่สิหูด,ดีกินง่ายง่ายหลังจ้าเ <บะ S 1> มอนอ,อ,อ,อันนี้สองร้อยยังอีกสามร้อยเนาะอันนั้นสี่ขวดก็ถึกแล้วอันนี้บอหรือเอางเงินเอาเอาปองยังกระแดกมาเลย เอาปองหน่อยก็ได้วางหลดบรดทาบเห็น่อยออามห่อยนั่นแล้มั้งหาขวดลอยบกยังเรือยังยังเรืออ,อ,อนันไหนอีกเดีนย่ะเอาชาจีน เอาบระตูสิ่งทุกอย่างให้ตูกเออยังคือไหวสันไพรสันมันดีน<ป>ะนบอมันโมบอิอลใส่กล่องอะไมันติมไอตู้ใหญ่แม่ก็ยังว่าตู้น้อยเลยอันนี้เป็นซาจ,จินนาจจะเป็นเครื่องดื่มหองบอ่อเอายังมาตั้งไวน้นี่เอาโต๊ะอันนี้ก็บออันนี้คือข้าเก็บแล้วมาเราเลือกลงมาแล้วเนาะ เขาขัดมาแล้วนะจ๊ะเครื่องดื่มมันก็เป็นขดัดเพได้ใดเนาะอันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์จะคือเบียรนะ์เนาะอันนี้จะมีโซจูพร้อมเอียงมันมืดโซจูเนี่ยมันก็สิเป็นเหล้าขาวกะหรีนะ่เนาะกินง่ายๆหลังอันนี้ก็สิเป็นซาจีนหน่ำเกี๊ยวยประมาณนี้ กินอากาศท้อนหอนก็ชิได้เห็ดไห่สดซื่นอันนี้เป็นขนมขนมีินาหาลอยบาทพี่น้องนเนม่างในถงพันสิวขคือบ๊วยลายเผ็ดวนบ๊ว้ใส่ทงเดียวกันหลายเลยภาวานี้มันย่างละเศร้าเศร้าบาเนะแล้วก็มีผืกทาลมทาลโรลจโัมโบ เสแบบนี้กินได้ทุกวัยกินได้ทุกวัยมันกินได้บัดทุกคน,นแล้วก็มีกล้วยทอดขอ,อ,องผู้ใหญ่ก็มีของเด็กหน่อยก็มีกล้วยสแล้วก็มีปิปโ,ปโป้เนาะซ้อนเอาปิปโป้ลงไปเพื่อลูกหลา,านเพอนน้ำจะลูกหลานเพอน้ำหรือหลุดลานน้ำกัดเนาะลงทามลงมือนะลงไปก่อนแล้วจะข้ามเค้กนะคะักเจลงไปนะ พันหาเลยเนาะพ่อนม่แลบ็บที่นี้ยังเหลือไข่กับโมกบคือย,ยังหาลอยเนาะแลกกะส่วนที่เหลือจังหันเพ่นก็นคือหายสว่วนขอบใจเอืได้ไหลายเดื เฮงปังๆอันนี้คือเปิดอยังนะแหกแม่มันเปิดหา<อ>่านยืมมือเส่าไปเลยเลยพี่น้องพอตั้งแต่เปิดห่านมาเนี่กะพากันเตรียมเครื่องนะอ่ะก็กระถึงอยู่นะเนาะมืัอนี้ก็แหกไปจะเส่าให้แล้วพันหานะเขาให้เสาแสงก็เฮงนเพงปังๆนะเนาะเดี๋ยวยังถ่าเาสาหลักอยู่คีลงไปส่งบรรณวะอาจสิบุลไปดนดไปได้พี่น้นนองน้นนองเมยอลงไปแล้วสว้นกันเลยหาอันนี้หาลูกเสาเจริญไปนั่ แอซิทซื้อลองไปได้ทุกคนไม่ก่อนคือสีได้ได้คงคาหาคงยังไงมั้งจ่ายเงินเหี่ยมหอยพี่น้องดีฮอกกัสตีถ่าแซาลากก่อนแล้วก็สวัสกับสีออกหน้าอีกบอนหอมหนึ่งจังสีได้ไปเนาะ เดี๋ยวมาวันนีก็คือสิเดขออนุญาตลาและเด้อน,น้อขอบใจเป็นสู้ผู้สุ้คนทีท่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอกแบบสวันานะขอบคุณทุกๆก,ก,กำลังใจพี่น้องไปแล้วสบายดีสบายดี